อยู่ หมายสวยครับแต่หามุมตียากมากเดี๋ยวยืนตีบนเลยถ้าได้ปลาก็ดึงขึ้นมาครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ เขียดแต่งครับ เหยื่อผมเองเหยื่อตัวใหม่มาแล้วเขียดแต่งผม ลุยเลย ลม อยู่ เรียบร้อย เจอเขียดแต่งครับกัดเป็นโดน จะเอาขึ้นยังไงเนี่ย ประเด็น เรียบร้อย ช่อนตัวไม่ใหญ่ครับ <laughs> กินเขียดแต่งครับสีเขียว กบยางเขียดแต่งเต็มคำครับเหยื่อของผมเอง ตัวเล็กมากไปบอกแม่มากินนะไอ้หนู หาใหม่ครับหาอีกตัว ส่วนเหยื่อที่ใช้ครับนี่กบยางเขียดแต่งครับเท่ๆเลยครับนี่ นี่มีท่อดังมีโชคแต่งเต็มที่ครับ เปิดตัวประมาณกลางเดือนมิถุนายนนี่แหละครับรอติดตาม ไปหาตัวต่อไปครับ ลองมุมนี้ดู อยู่อยู่ อยู่เฉย โอ้ <laughs> ปลาช่อนป๊อก <laughs> ช่อนป๊อก ช่อนป๊อกกินเขียดเขียดแต่งครับเต็มคอเลย เขียดแต่งเต็มคอเลย ช่อนไซส์สองขีดสามขีด หาตัวหาอีกครับ หาตัวใหม่